เอ้ยผมขึ้นไปบนหลังคาได้ด้วยพี่
ใช่เหรอวะ
เออ
อ๋อมันมีทางออกนะ
เลาะขึ้นมา เป็นมุมที่ดียุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ดาว ดาวบนหลังคาเดินเหนื่อยเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวคานลงไง
เนี่ยคานลงอย่างเดียว
ใครมันจะไปคาดถึงว่าแบบคนแม่งอยู่บนหลังคา
คาดถึงเลยนะเฮีย
มีคนเลยเว้ยรอบ
เออ
ๆไม่มีเลยเงียบกิ๊บ
เงียบแบบไม่มีเสียงอะไรเลยอะครับเงียบเงียบสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เมืองมันอยู่ อะไรละเมืองใกล้สุดเรามีนั่นใช่ไหมซาบาวากับ
กระจก ใช
โอ่ไม ที่เราเล่นกลางวง <laughs> เฮ้ย เสียงคนยิงมา
ฮะ จากไหน
ไม่รู้ถ้ามึงเห็นกูนี่มึงตาดีมาก เฮ้ยสไนเก็บเสียงด้วยมั้งนะ ไกลมากอะหลบก่อน
ไกลเลยเหรอยิงมาไกลเลยเหรอ
น่าจะไกลน่าจะไกลไม่ได้ยินเสียงปืนมันอะแต่กระสุนถึง
นี่ก็ไม่ได้ยินเสียงนะนี่ก็อ่ะมีหมดเหรอ
ไม่ได้ยินอะไรยินละ อุ้ย ไหนวะ
<laughs> โดนอะไรกูไม่เห็นโดนอะไรเลย
พี่เราไปอยู่ตรงผมดิพี่จะรู้ <laughs> หลอน ยิงจากไหนวะ อ๋อ รู้แล้วพี่
ทางไหน
นี่มันเอาหน้าไม้ยิงใส่ผมเว้ยจาก 255
โอ้ย 25เลยวะ
เออบนเขา235แถวๆนั้นอ่ะ
โอ้เฮียมันเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
แม่งยิงมาไกลแต่ว่ากวนตีนเนี่ยนะเหี้ยหน้าไม้ยิงกู ไอ้เหี้ย ไหนวะ กูรู้แล้วมันมาจากทางนั้นอะเฮ้ยมันต้องลงมาวะพี่
เหรอ
ไหนวะหาไม่เจอ
มาแล้วเว้ยเสียงมาแล้วเว้ยใกล้แล้วอะรู้ว่าใกล้แล้ว
มันยิงมาจากฝั่งนู้นแน่ๆเนี่ยกระสุนหน้าไม้แม่งตกลงพื้น
โอ้ ใช่เหรอ
กวนตีนเออแม่งกวนตีนนะหรือมันหลบอยู่ในบ้านแถวนี้วะพี่ <laughs> ไม่น่าใช่มันไกลอ่ะ
กรรมใช่เหรอ
มันไกลมากอ่ะ มีงูแน่เลยฮะ <laughs> งูหิมะครับ
งูหิมะด้วยเอ้านี่วงเหลือแค่นี้แล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่เฮ้ยเจอแล้วพี่
ไหน
ทิศ10รั้วหมู่บ้าน อุ้ยโหเหี้ยโคตรแม่นใช่ใช่รอบบ้านเราอ่ะด้านหน้าฝั่ง10อ่ะ
โอ้ เห็นละ เห็นละเห็นละ
ใส่ชุดกิลลี่สีเขียว บ้านข้างๆเราอ่ะมันเลาะมาบ้านข้างๆต้องบวกอ่ะไม่งั้นเราออกไม่ได้
อืม
ไม่รู้มีกี่ตัวนะเราออกขวาแล้วเราเข้าบ้านนี้ดีกว่าเข้าบ้านซ้ายอะ
ออก ไปนำ ออกขวาแล้วเข้าบ้านซ้ายมึงออกซ้ายไม่ใช่เหรอเนี่ย ข้างบนข้างบนข้างบน
หลบก่อนหลบเข้าบ้านก่อน
พี่เห็นพี่เห็นเออพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
นี่ไงไอ้เหี้ยหลบในนี้จริงด้วยไอ้ห่าเอ้ย
เอ้า ถามยัง
มันฟาร์มแล้วว่ะพี่
ถามว่าประตูไม่ปิดอย่างเงี้ย แปลว่ามันต้องใช้ AK เว้ย
ทำไม
เพราะกระสุน AK ไม่มี มันต้องใช้ปืนในโหมด AK นั่นแหละเออ
โอ้ โห
อยู่นี่ก่อนไหมก่อนไปเดี๋ยวรอดูวงอีกรอบนึง
อือฮึ เฮ้ย กระสุน
กระสุนอะไรอีกอะ
มีกระสุนมาโดนบ้าน น่าจะอยู่ใกล้ๆเอ๊ะบนยอดเขาเลยเหรอวะ
ยิงลงมาเหรอ
น่าจะใช่นะน่ะได้ยินไม่ก็กระสุนแม่งเลยมาเฉย เฮ้ยดูดิ
จากไหนจากไหนจากไหน
ไม่รู้เหมือนกันได้ยินเสียงโดนไม้ เฮ้ย
ได้ยินเสียงไม้เหมือนกันนะ
เออหาอยู่นะไม่รู้อยู่ไหน ไอ้เหี้ยเจออย่างนี้อีกแล้วไอ้สัตว์ ตาดี GAMER
กลัวจังวะ เออไม่อยู่ไหนวะ
โอ้พี่
ฮะ
เห็นนี่ปะเนี่ยหลักฐานน่ะมาจากด้านหลังว่ะ
หน้าไม้เหรอ
เอออ๋อยิงมาจากทางนู้นแถวๆนี้แหละไอ้เหี้ยแม่งเอาด้ามมายิงกูอีกแล้วไอ้สัตว์คนเดิมปะเนี่ยไอ้เหี้ยยังไงฝั่งนี้ก็มีเหี้ยหลอนว่ะเหี้ย
เฮียอะไรเนี่ย เฮีย
มันจากไหนก็ไม่รู้
มาจากไหนวะ
เฮ้ยแล้วมันเป็นหน้าไม้อ่ะ น่ากลัวว่ะ ยิงจากไหนวะ
ออกซ้าย
เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
ออกซ้ายออกซ้าย มีเหรอวะ
กลัวเนี่ยเหี้ยแม่งหลอนว่ะ คนเดิมแน่เลยไอ้สัตว์
ข้างบนระวังข้างบนระวังข้างบน